ลากถังลมไปทำอะไรนั่นน่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ ก็อยู่ที่อู่อบอุ่นใจเซอร์วิสนะครับหัวตัวนี้เป็นของชายใหญ่นะเอามาทำสีอยู่นี่ หัวตัวนี้นี่จะกว้างเท่ากับ เจ้ายักษ์ของผมเลยนะครับ ไปดูความคืบหน้าของเจ้ายักษ์กันหน่อยครับ วันนี้ ก็ จะเข้าเดือนธันวาแล้วครับอันนี้วันที่29ครับ29พฤศจิกายนนะครับ คันนี้ต้องเอาให้เสร็จก่อนปีใหม่นะ เพราะว่าปีใหม่จะเอาเข้าบ้านครับ จะเอาไปที่ บ้านเจรวยนะครับนี่ ลากถังลมมาทำอะไรเนี่ย คืบหน้าไปถึงไหนแล้วไปดูกันหน่อยครับ เอา นี่ ชาร์จแบตนะครับ แสดงว่าจะทำอะไรแน่นอน มีการขัดแล้วครับ ขัดลูบน้ำแล้วนี่ลักษณะลื่นๆแบบนี้นะครับ ขัดลูบน้ำแล้วนะครับนี่ เอ๊ะไหนช่างวะ อ้าวอยู่นี่เองโอ้ช่างอ้วน <laughs> สตาร์ทติดไหมนี่
ลองดูพี่ลอง
ฮะ จะสตาร์ทแล้วก็ยกดำนะครับเดี๋ยว ล็อกหัวยัง เกียร์ว่างยัง เดี๋ยวเช็คดูก่อน เอายังไม่ได้โอ้ ยังไม่ได้ต่อขั้วแบตเลย ต่อก่อน นี่ ทำคนเดียวเหรอวันนี้
สองคนครับ
สอง ใคร
นอน
นอน
เที่ยง
โอ้ พักเที่ยง ติดแล้ว มันจะแน่นไหมนี่ไม่รัดหน่อยเหรอ
ตัวตัดหน่อย
เบอร์เลยโอ้ตัวนี้มันเบอร์10เนาะ เฮ้ยระวังช็อตเด้อ
มันไม่โดนเหล็กไม่ใช่หรอ
<laughs> ช็อตนี่เป็นมันเลยนะ ไปสตาร์ทดู น่าจะเกียร์ว่างแล้วแหละนะเดี๋ยวแชะดูก่อนนะ น่าจะติดนะ โอ้ย
โอ้ไม่พอ
แบตไม่พอ ชาร์จนานยังนี่
ประมาณครึ่งวันแล้วพี่
อุ้ยเขาชาร์จกันแป๊บเดียวเอง
นี่
ใช่
ขั้วมันหลวมหรือเปล่า
เร่งน้อยไปหรือเปล่า
ขั้วมันหลวมหรือเปล่า
ลองรัดขั้วดีๆสิ อันนี้เร่งเท่าไหร่นี่
เนี่ยผมยังไม่ได้ลดเลย ประมาณนี้แหละ
ผมชาร์จแป๊บเดียวเองอยู่บ้านชายใหญ่อะ ติดแป๊บเดียวก็ติด ชาร์จไม่นานเลย เดี๋ยวลองใหม่ ตอนนี้ รัดแล้วนะ หมดแล้ว ไม่ได้หรอก เดี๋ยวชาร์จใหม่ เข้าไหม
ยังไม่ได้เปิดเลยพี่ เครื่องมันทำงาน มันหมดเกลี้ยงมันไม่เต็ม
อันนี้หมุนเท่าไหร่นี่
5
นี่เอา10เลย
มี24อะไรทั้งนี้
อีก นี่ เอา10เลย คือจะยกดำแล้วก็ขัด สนิมตรงนี้ครับตรงจงอางยังไม่ได้ขัดเลย โอ้
มันโดนน้ำมันจะขึ้นเยอะ
เดี๋ยวเดินดูรายละเอียดก่อนเอาขัดตรงนั้นรอดิ
ครับ
พอขัดไปพอลูบน้ำเนี่ยมันจะลื่นมากเลยครับ ลื่นแบบ มันลื่นอ่ะนะ <laughs> นี่ เอ้า สวัสดีครับ อันนี้ช่างเหรอ มาช่วยขัดเหรอ
ช่วยครับ
โอ้ ขัดถึงไหนแล้ว ฝั่งนั้นเสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ฝาท้ายเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว บางที่ก็จะเห็นเหล็กเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นตรงสีโป๊ครับ เดี๋ยวรอดูว่าช่างเขาจะขัดแบบไหนนะ ช่าง อุปกรณ์การขัดมีอะไรมั่ง
นี่ครับ มีไม้ขัดด้วย ฟองน้ำครับ
อันนี้อะไร
ฟองน้ำครับ
อู้นึกว่าโทรศัพท์ โอ้นี่ฟองน้ำไม่ทำอะไร
ไม่ลองขัดครับ
ไว้รองอันนี้ล่ะ
ไม่ลอง ขัดให้มันเรียบครับ
ใช้กระดาษทรายเบอร์อะไร
เบอร์100กับ
เบอร์100แล้วก็ตามด้วยเบอร์320
เบอร์100ตามด้วยเบอร์320เนี่ยน้ำนี่มันมีอะไรมั่งผสมอะไรมั่ง
มีแต่แฟบครับ
อ๋อน้ำแฟบ
มันดำ
ช่าง เร่งไฟน้อยไปหน่อย
จะขออู่ชาร์จไว้เมื่อกี้
นี่ เสียอบ บุญใจ
ไปเอาหินอยู่
แกไปไหน
ไปเอาหินอยู่เขาอังคาร
ไปเอาหินเอารถไหนไป
เขาอังชาย
อ๋อ จงอางต้องรูปไหมรูปใช่ไหม
รูปครับของพ่นสีจริง
น้ำแฟบ แฟบต้องมียี่ห้อไหม
ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ
ยี่ห้อบรีดไหม หรือว่ายี่ห้อแฟบ <laughs> วันนี้ก็ขัดเสร็จแล้วนี่แล้วหัวทำวันไหนนี่
เนี่ยต้องลงพื้นเทาตัวนี้ก่อนแล้วก็ทำหัว
โอ้พ่นเทาก่อน
ครับ
ตอนนี้ผมสั่งสีมาแล้วนะ แต่ว่างุบงิบไปก่อนนะยังไม่บอกว่าสีอะไร สั่งมาแล้ว อันนี้ช่างอะไรครับนี่ ช่างชื่ออะไรครับ
โด่งครับ
ฮะ
โด่งครับ
โดงช่างโดง อยู่ไหนครับนี่
อยู่มหาสารคามครับ
สารคาม ทำไมได้มาขัดสีอยู่นี่
มากับเพื่อนครับ
มากับเพื่อน
เพื่อนลูกชายอู่ไง
อ๋อ
ทหาร
อยู่อำเภออะไรสารคาม
พยัคฆ์ครับ
อยู่พยัคฆ์ โอ้ไม่ไกลหรอกพยัคฆ์ไกลๆบ้านอะไร
อยู่ในตัวพยัคฆ์เลย
อยู่ในพยัคฆ์เลย ขั้นตอนการทำสีก็เยอะอยู่เนาะ ขัดสนิมโป๊ะ อันนี้เขาเรียกอะไรลูบน้ำ แล้วก็พ่นเทาแล้วก็รองพื้น สีจริง ตามด้วยแลกเกอร์
ต้นเท้าแล้วเก็บรอยอีก
โอ้พ่นเทาแล้วเก็บรอยอีกรูปอีก
ครับลูกทั้งคัน
หลายขั้นตอนครับ มาตรฐานเลย สีออกมาเนี่ยโอ้โหมาตรฐานโรงงานเลยนะ ถังน้ำมันผมมันเตี้ยไปไหมสงสัยต้องเปลี่ยนถังไหม จัดถังเลทซะบ่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน พรุ่งนี้น่าจะได้ลงเทาใช่ไหม
ครับ
แจ๋วเลย อีก10 วันเสร็จไหม
10 วัน
เสร็จแล้ว
น่าจะเสร็จอยู่ มีลายไหม
ฮะ
มีลายไหม
น่าจะมีนะ หรือว่าไม่ต้องมีดี <laughs> แต่อยากให้แลบแหละ หรือว่าจะแปะเลดดีวะ ต้องไปนอนคิดก่อน เอาละครับพี่น้องก็คลิปนี้ก็บายบายนะครับให้ช่างเขาลูบน้ำไปก่อน เดี๋ยวติดตามเรื่อยๆครับคันนี้นะครับเจ้ายักษ์ของเรา ชุดราวไฟหน้าก็สั่งช่างเจให้มาวัดแล้วนะแต่ว่าช่างเจก็เงียบไปเลยนะ คันนี้ ให้ช่างเจจัดการให้ครับเรื่องราวไฟเพราะว่า เราจะไปทำอยู่ภาคกลางมันก็ไกลเนาะ เอาช่างเจนี่แหละนะครับ